ดาวินชาวลึ่ง ดาวิน
ทำเป็นหม่อมนะทำเป็นหม่อมนะ จ้าเอ๋
<laughs> ดาวินเดี๋ยวก่อนนะนิสัยไม่ดีเนี่ย ดาวิน
เขาอยากเล่นกับตัวเองอ่ะ ไม่เล่นด้วย
เฮ้ย โอ้ ยิงกี่คนอะสามเหรอ
ขอเซฟให้หน่อยก่อน จ้าเอ๋ เล่นด้วยได้ไหมอ่ะ
ห่วงตัวดาวิน <laughs> ใส่หน้า
โอ้ยดวงเรามาแล้วเด้อไม่เอา
ไม่กัดค่ะไม่กัดค่ะดาวิน มั่วละมั่วละ ดาวินไม่เอานะลูก กับเขา เออ
รอเซฟให้หน่อย
เศร้าใจ
รอสู้ มั่นใจลูก พี่เตะออกเลยค่ะ ความหวังของหมู่บ้านพี่ พี่ออกเลย น่ารักที่สุดเลย พี่น่ารักที่สุดเลยค่ะ ตบมือให้รัวๆ
โอ้ยเบิร์ดล้มบอลเหรอ
โอ้ยจุ๊บจุ๊บ เข้านะ ใจเด้อมั่นใจแล้ว พี่ไม่อยากใส่หน้าเลย
ไม่เข้าไม่เข้าไม่
<laughs>
เตะครบ3คนต้องเลื่อนจุดนะคะ
ไอ้แล้วก็เทพไปอะ สีเขียวอะเนี่ย
เอารองเท้าวางไว้สิ <laughs>
โก้เซฟให้แม่นะ
แล้วไกลๆยิงไม่เป็นตอนแรกเบิร์ดยิงก่อนจะดี
เบิ ร์ดล้มบอลหรือเปล่า
เตะออกเลยลูก โอ้มั่นใจ
เข้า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 
เอาเลย
ไม่ต้องขยับไปโก้ อยู่นิ่ง
ออก ออกได้นะลูก ท็อปสู้
ๆต้องจบแล้ว